โทษทีพี่สวัสดีครับ
กันนะฮะ จอเหมือนกันนะไปจอแจ็ค
โทษทีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาวันนี้พี่แจ็ค
สวัสดีครับผม โทษทีพี่
เอาละ
มา
บอก ประชาชนพี่น้องที่ผ่านมาตลอดทั้งปีใครทำพรีอุสแตกเป็นคนแรก
ก็ผมนะฮะเป็นคนแรกที่ทำพีอูแตกนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมาทำให้แตกรอบหนึ่งหลังจากน้ำแห้งไปแล้ว นะครับ
คืออย่างนี้นะแจ็คตอนที่พูดตอนนั้นก็แบบนี้แล้วเหมือนกับเราพูดเล่นๆ
จริงๆเลย ครับพี่ ใช่ครับ
แล้วมันแตกจริงอ่ะ
ก็คือตอนนั้นผมรู้สึกว่า
มันมันเพราะความเก่งหรือเฮง
คือเป็นเป็นเพราะเฮงมากกว่าครับเพราะว่าตอนนั้นทำบุญเก้าวัดครับผม
มันไม่ใช่ความฉลาดเฉลียวที่เราไปร่ำเรียนอะไรมา
คือคนเราบางทีคือแบบผมว่าคนเราถ้าเก่งจริงๆอย่าอย่าอย่าเพิ่งพูดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะมันต้องดูโชว์อะไรเงี้ยพี่ แต่ที่นี่คือ
เอ๊ะปีนี้มาถ่อมตัวปีนี้มาถ่อมตัว
ก็ถ้ายืนอยู่บนเวทีรวมกันแล้วก็เป็นแจ็คมี ลุงปัญญาแล้วก็เก่งด้วยครับผม
อ๋อโอเคแจ็คเก่งไงแจ็คเก่ง
ใช่ แจ็คเก่งใช่แล้วก็มีปัญญาครับผม
โอเคมีปัญญาด้วย
ใช่ ใช่ครับผม
เฮ้ยมันลงล็อกพอดีเลยเฮ้ยมา
ลงล็อกพอดีฮะ วันนี้ลุยเลยฮะ
แจ็คเก่งแจ็คมีปัญญาด้วยเอาละเอาละ
ครับผม
คุณเก่งเวลารถคันนี้สภาพแบบนี้แสดงว่าบริการไปนู่นไปนี่เต็มหมดเลยเนาะ
ครับ
ไป เที่ยวไปทัศนาจรไปทำงานไปต่างๆแล้วก็ยกขบวนกันไปนะ
มีครับ ครับผม ครับ
ไอ้ตรงไหนจ่ายเงินค่าไปดูกันจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไปหมดเลยใช่ไหม
ก็เกือบหมดนะ
อ๋อโอเคอย่างนี้เข้าล็อกอันนี้เลย
เคยวนวนแถวสวนลุมอะไรไหมฮะ
วนเฉยๆนะ
ไม่ก็คือ
ประเด็นคืออะไรครับ
คือเขามีที่นั่นมีออกกำลังกายครับผม
โอ้แต่เช้าเลยสิแต่เช้าเลยสิ
เพราะว่าจะแนะนำ ใช่ไปต้องเช้าทีนี้แนะนำจริงครับต้องไปครับครับผม
ออกกำลังกายดี ร่างกายแข็งแรง ดีมากดีมาก
ไปมาแล้วครับ
โอ้ยไปบ่อย
ดูเลยครับผมมีแปดที่
ฮะ
ที่ไหนคนไทย เข้าชมฟรีครับ หนึ่งพระบรมมหาราชวัง สองวัดร่องขุ่นครับ ที่ไหนคนไทย เข้าชมฟรีครับสามครับวัดพระศรีสรรเพชรครับ สี่ครับเกาะเสม็ด ห้าครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
เสีย
หกครับวังตะไคร้ครับ
สาวน้อยเดี๋ยวก่อนนะ วังตะไคร้
เจ็ดครับภูหินร่องกล้า และสุดท้ายพิพิธภัณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทยวังครับ โอ้ที่ไหนเข้าฟรีครับดังๆนะพูดอะไรนะจับไปแล้วครับ
ผมคุ้นเลยเนี่ยครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยกับวังตะไคร้ครับ พี่เก่งคิดว่าอันไหนเข้าฟรีมาพี่ อ๋อผมมาช่วยพี่ฮะ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ผมว่า
เอ่อ
คุณต้องบอกเขา
ไอ้น้ำตกเกล็ดสาวน้อยอ่ะผมเคยไปตั้งนานแล้วแต่คราวเนี้ย
ครับผม
เสียตังค์ป่ะตอนนั้นไปเสียตังค์เปล่า
มันนานแล้วครับผมตั้งแต่สมัยเรียนอะไรเงี้ย
โอ้ลืม
ครับ
มันก็เลยแบบ
อาจจะเป็นเด็กแล้วตอนนั้นผู้ใหญ่เคลียร์ใช่ไหมเราก็ไม่รู้
ใช่ครับเราไม่รู้อะคือนั่ง
เดินตามๆไป
นั่งก็นั่งไป
เจ็ดสาวน้อย
โอ้ตายแล้ว
นั่งหลังกระบะไปอะไรประมาณนี้ครับ
เจ็ดสาวน้อยอาจจะเก็บน้อยแหละ ใช่ไหม
ใช่เจ็ดสาวน้อย
ราชวังหนึ่งที่ วัดร่องขุ่น สอง
วัดผม
เกาะเสม็ด
รถเข้าได้ใช่ไหมแจ็ค
วัดผมเข้าได้ครับแต่ผม
ร้อน
ชอบ ชอบไปวัดเอ่อที่ไปวัดโพมีวัดโพไหมครับ
โอ้มีของให้ตอบอื่นมีของเขาตอบอื่น
รู้สึกมันจะออกข้างนอก
ไม่เอาให้ให้แจ็ค
อุทยานแห่งชาติหรือเปล่าตรงนั้นมันเป็นอุทยานหรือเปล่า
ได้
แต่แล้วเราจะบอกกลับไปหน่อยไหมว่าเราจะรู้ประมาณแค่ไหนลองเล่นดูนะคุณเก่งลองเล่นดูนะ
ใช่ครับ ใช่นะครับ
ว่าคนไทยเข้าชมฟรีคืออันไหนบ้างคุณมั่นใจอันไหนบ้างหรือไม่มั่นใจหมดคุณจะได้บอกเขาอันนี้เพราะเป็นการลองเล่นเฉยๆ
มัน ที่ผมมั่นใจก็คือ
หนึ่งหนึ่งมั่นใจอะไร
น่าจะ วังตะไคร้เนี่ยครับ
วังตะไคร้
ครับผมแล้วก็ พระบรมราชวังเนี่ยครับ
อ่าพระบรมราชวังฟรี
ผมยังไม่เคยไปเลยครับ
ไม่เคยไปนะแต่คิดว่าน่าจะฟรี
ใช่ ใช่ครับ
คนไทยเข้าไปดูได้แน่อ่าสองละมีไหม
คนไทย ใช่ครับ น่าจะเป็น ภูหินล่องกล้าครับ
คุยน้องก้า อันอื่น
สามฮะอีกอันอื่นนี้ไม่มั่นใจเลยครับ
สามอันอื่นไม่มั่นใจ
ใช่ครับ
โอเคงั้นประมาณนี้สามก่อน
ใช่
ดูสภาพอย่างนี้นะผมเห็นคุณเก่งอยู่ใกล้ๆเขาไม่ค่อยมั่นใจหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยเยอะๆเลยคุณคุยกันตะโกนดังๆได้นะเอาชัดๆพูดชัดๆนะสามสิบวินาทีนะครับไปเลยครับ
ใช่ ใช่ มา
เอาที่มั่นใจก่อนนะคะที่มั่นใจเลยพระบรมมหาราชวังวัดร่องขุ่นเกาะเสม็ดน้ำตกเจ็ดสาวน้อยวัดพระศรีสันเพชรนี่เสียสิบบาทแน่นอนชาวคนไทยต่างชาติเสียแพงหน่อย
พระบรมราชวังวัดร่องขุ่น
ที่เหลือไม่มั่นใจมีสี่อย่างนะคะที่มั่นใจ
พระศรีสรรเพชร แล้วก็อะไรนะเจ็ดสาวน้อย
สี่อัน
แล้วก็พิพิธภัณฑ์ธนาคารเนี่ย
ถามได้ถามได้เจ้าหน้าที่คอย
คำว่าพิพิธภัณฑ์อาจจะ
mark ให้อยู่แล้ว
เสีย
เสียนะ
น่าจะเสีย
อาจจะนะ
วังตะไคร้อ่ะ
วังตะไคร้ไม่เสีย
ไม่เสีย
ไม่เสียนะ
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็ไม่เสีย
วัดพระศรีสรรเพชรสิบ
สิบบาท
เสีย พระบรมราชวังไม่เสีย
หมดเวลา
อันนี้เราข้อมูลน้อยเราต้องเชื่อคนในรถเพราะเขาน้องเคยไปมา
ครับ ได้พี่
ใช่นะอันแรกคือ
อ่ะงั้นตอบเลยนะ ตอบจริงแล้วนะ
ตอบจริงเลยครับอ่าไม่เสียเวลา
อ้าวตอบจริงแล้วนะครับสถานที่ไหนคนไทยเข้าชมฟรีครับหนึ่งเลือกเลยครับกดลงมาแล้วพูดด้วย
พระบรมราชวังครับ
พระบรมมหาราชวังนะครับหนึ่งแล้วครับมีอีกไหมครับ
ใช่ครับ วัดร่องขุ่นครับ
วัดร่องขุ่นนะระหว่างทางคุณมองในรถได้ตลอดนะไม่ว่ากันนะส่งสัญญาณได้นะหรือตะโกนมาเฮฮาปาร์ตี้ได้ไม่ว่ากันต่อไปมีไหมครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ เกาะเสม็ดครับ
เกาะเสม็ดสามแล้วครับมีอีกไหมครับ
ครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ
สี่แล้วครับ
วังตะไคร้
วางตะไคร้
เอออย่าเบาอย่าเบา
เอาไหนมั่งอ่ะ
วางตะไคร้
เอาวังตะไคร้นะ
ใช่เชื่อพี่เดี๋ยวถ้าไม่ถูกแล้วผมเปลี่ยนยางให้
อ๋อเปลี่ยนยางเหรอโอเค
ไม่มีโยนกันเลยไม่ต้องมีโยนกันแล้ว
เอาไงฮะ
ไม่เสีย
ไม่เสียเหรอ
ค่าค่าถ้าจอดรถไม่นับนะ
ไม่เสีย
ไม่เสียนะอาจเชื่อครับเชื่อภรรยา วังตะไคร้ครับ
ตอนนี้อ้าวมาได้ห้าแถบแล้วว่าไง
บนก่อนดีกว่าบนก่อนเอาก่อนยืนยันบนก่อนยกมือไหว้เชื่อผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร
บนเนี้ย ถ้าผมได้รางวัลนะผมวิ่งรอบมือพลอยห้ารอบ
พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
อ่าโอเค
ขออนุญาต
รถคันหนึ่ง
ยามผมก่อนนะ เอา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 วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
งั้นยืนยันคำตอบครับครับ
นี่คำตอบนะตกลงเอาห้าแถบนี้นะฮะ
ครับ
หารอบ
พระบรมมหาราชวังนะฮะวัดร่องขุ่นเกาะเสม็ดน้ำตกเจ็ดสาวน้อยวังตะไคร้โอ้วังตะไคร้มาตอนท้ายนะ
มาแล้ว
มาดูเฉลยครับว่าถ้าถูกหมดจะมีคนมาวิ่งโดยไม่ได้แก้ผ้า แต่แก้บนห้ารอบที่เวิร์กพอยต์
ห้ารอบ
นี่เคยไม่ ตอบไม่ถูกเลยป่ะครับ
อุ้ยมาใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เขาไม่ได้ต้องการให้คุณไปทักทายอะไรเขาเลยเขาให้คุณมาช่วยคนที่มาเล่นตรงนี้
อ๋อ
คุณก็ไปมองทักทายมีหวัดดงหวัดดีด้วย
โอ้ยเสื้อใหม่ด้วย
โอ้มาเล่นเกมกับเราไม่เคยไปไหน เออคนทางไหนเลย
เมื่อกี้ง่วงง่วงเลยอะง่วงมากเลยอะ
ดูเฉลยนะครับมาดูแถบแรกครับแถบทองแรกพระบรมมหาราชวัง
ครับผม
ฟรีเหรอคุณเก่งเข้าไป
นี่
ฟรี
หรือเปล่าฟรีแน่นอนนะครับตอนนะ
นี่
ฟรี
ครับคำตอบนะครับ เนี่ยกระปรี้กระเป๋าเข้ามาทันทีนะตาแจ๊คคำตอบนะครับไม่ลดแน่นอนแน่นอนคำตอบนะครั
ถูกไหมถูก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 
บ
ถูกต้องเลยครับ
ถูกต้องนะครับ คนไทยนี่เข้าฟรีเลยนะไปดูสิ่งต่างๆที่เป็นความ ดีงามนะฮะสิ่งต่างที่เป็นเรื่องราวสถาปัตยกรรมเก่าแก่มานะฮะสิ่งต่างที่เป็นที่เกียรติยศชื่อเสียงของแผ่นดินพระบรมราชวังนะฮะไปดูได้คนไทยเข้าฟรีนะฮะถ้าเป็นต่างชาติสี่ร้อยนะครับ
ใช่ครับ
สี่ร้อยไม่เป็นไรเงินต่างชาติเอาเอาเอาให้เต็มที่
อ๋อเต็ม
ครับ
เอา
ที่ใช่ไหม
ครับครับ
ให้เต็มที่แล้วสี่ร้อยของต่างชาตินี่มันถูกมาก
ฮะ
แล้วดูอลังการอย่างนี้เราไปเมืองเขาอย่างน้อยต้องมีพันหนึ่ง
ก็โดนเนี่ย
พันหนึ่ง
เยอะ
ใช่ครับ
ไปดูน้ำพุน้ำตกหอเองเนี่ย
ผมไปแช่ญี่ปุ่นเนี่ย
โอ้เท่าไหร่
โอ้โห
เสีย
โอ้แพงครับผม
แพงแพงเพราะฉะนั้นเขาถือว่าถูกถูกถูก
ผมไปลงที่อื่นเลยที่เมืองไทยมีเยอะอ่างเอิง ไม่บ่อบ่อน้ำไงต่างจังหวัดไง
คือ คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาร้อนเพราะว่าอากาศเขาหนาวเมืองไทยเมืองร้อนไม่ต้องไปลงอ่างอะไรเลย
ครับ ใช่ไม่ควร
อ้าวต่อไป
ไม่รู้ว่าคุณเก่งจะโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่นะครับ ที่เลือกได้นายแจ็คมาเป็นผู้ช่วย งานนี้ต้องติดตามดูกันต่อพรุ่งนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ